ถ้าจะถามว่าเซรั่มทองคำลอออรปลอดภัยไหมนะคะ บอกได้เลยว่า
ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ใช่ใช่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆค่ะ เซรั่มทองคำของแบรนด์ลอออรปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอะไรคะน้องปา
ของเราผ่านการตรวจสอบจาก ออ ยอเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีเลขที่จดแจ้ง
แจ้งด้วยใช่นะคะเลขที่จดแจ้งเนี้ยเราสามารถที่จะดูได้ที่กล่องแล้วก็ที่ขวดได้เลยนะคะ
ด้วย
แล้วก็สามารถที่จะเอาไปตรวจได้เลยเนาะเพราะว่าของเราปลอดภัยจริงๆนะคะ
ค่ะ
ทุกอย่างนะคะจะไม่มีส่วนผสมที่เป็นอันตรายต่อผิวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกไฮโดรควิโนนนะคะ พวกสเตียรอยด์หรือว่าแอลกอฮอล์ต่างๆที่ทำให้ผิวเราแพ้นะคะ รวมถึงปราศจาก
น้ำหอมค่ะ
ใช่ค่ะปราศจากน้ำหอมด้วยค่ะ เพราะว่าคนที่แพ้น้ำหอมมาสามารถใช้ได้นะคะ ใช้ได้ทุกผิวพรรณเลยเนาะปาเนาะทั้งผิวแห้งผิวมันผิวผสมนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเนาะของเรานะ
ใช่
ใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะ หยุดใช้แล้วก็ไม่มีผื่นขึ้น หยุดใช้แล้วก็หน้าไม่กลับมาหมองคล้ำมาดำเนาะเออเพราะว่าด้วยส่วนผสมที่เขาปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อผิวนะคะ ด้วยส่วนผสมอันทรงพลังถึงขั้นสุดจากแบรนด์ละอออน
ส่วนผสมอันทรงพลังถึงขั้นสุดจากแบรนด์ละอออ